หน่อแรกแหกหมานครับ หน่อโจดพี่น้อง โอ้ สวยๆ เลยครับ พู้นนะ หน่อโจด หน่อไผ่โจดครับ ว้าว สวยเลยครับ สวัสดีครับ บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับ
ครับ สวัสดีครับ บ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับ
นี่บ่าวดินกับบ่าวโตมาเลาะเบิ่งหน่อไม้โจดอีกแล้วครับ เช้าของวันที่ 22 สิงหาคม 2567 ครับ บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเด้อครับ ว่าบ่าวดินกับบ่าวโตสิได้หน่อไม้โจดบ่ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ยังเข้าดงเข้าป่าอีกแล้วครับ มื้อนี้ครับ สิหมานบ่ สิหมานบ่น้อ เอ้า แม่นเพิ่นเอาละลืมมันหน่อมันนี่ อุ้ย <laughs> เขาเอาละครับพี่น้องหน่อนี้ ครับผม นี่เนาะ โอ้ หน่อนี่ สวยงามเลยครับ ปาด นี่ FC ครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆ หม่องบ่อนเด้อครับ สวัสดีแม่ครูทัศน์ สวัสดีแม่ตุไลครับ สวัสดีแม่ทองใสครับ สวัสดีพี่ปอพี่เมย์ด้วยครับ นี่เนาะ บูป่าบูดงพี่น้องเอ๋ย โอ้ย สวัสดีเอื่อยๆ ทางบ้านโพนเมือง อำเภอพนาเด้อครับ พี่ป๋อม พี่อุ๋ยครับ พ่อแม่พี่น้องทุกๆ หม่องทุกๆ บ่อนครับ สวัสดีน้องชินานะครับ เมื่อเช้าก็เอาอาหารให้น้องอโปกับยาแล้ว เมื่อเช้านี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณผู้ใจบุญครับ ที่เอาอาหารมาให้น้องหมาอโปไปเป็นขี้เหี้ยนครับ สวยๆ ครับ พุ่มรถทึมครับพี่น้อง เนี่ย โอ้ย เข้ามา บ่าวดินมาดงนี่ บ่าวดินก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าพญางูเหลือมเพิ่นหลายครับ เพราะมันเป็นโพรงครับแถวนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพิ่นก็บ่มาเฮ็ดเฮาดอกครับ ถ้าเฮาบ่ไปเหยียบไปขมะเพิ่นครับ ปาด แม่แม่ FC ครับ พู้นน่ะ พอเนาะ
ได้พ้อของดีได้โชคสองชั้น
บ่าวโตก็อยู่ฝั่งนี้ครับ แยกย้ายกัน หาอยู่ใกล้ๆ กันครับ จั่งบ่ได้แล่นหนีปลากันพี่น้อง <laughs> โอ้ นี่หน่อหนึ่งครับ แม่นอยู่บ่ล่ะนี่ โอ้ แม่นอยู่ตัวนี้ โอ้ย สวยๆ เลย อันนี้คือสิเอาอะไรพี่นี่ป่ะ มันนี่ โปะๆ เลยครับ ครับผม พี่น้องนี่ครับ ปอนอวย โอ้ย เบิ่งพี่น้อง แต่มันเพิ่นอยากขึ้นครับ หน่อโจดครับ รอฝนเต็มหนึ่งครับ โอ้ย บ่าวดินตกใจเบิดพี่น้อง ขาบงู นึกว่าแม่นงู โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย
<laughs> บ่าวดินมาถิ่มไว้ เหลือแต่ตอ
บ่าวโตครับ กำลังยมอยู่ หน่องามเลยครับ หามาบ่าวดินมาพ้อหน่อไร่ครับ ครับ โอ้ ขึ้นสองหน่อย่างกันครับ ไร่หน่อไร่นะครับ ไร่หมด <laughs> ครับ โอ้ หน่องามครับ มีบ่ เห็นอยู่บ่หลาย เห็นอยู่แต่บ่หลาย ไปกันย่างออกครับ ไปหาอีกจุดหนึ่งครับ
ตามข้าพเจ้ามา
พี่น้องมันก็มาหาอยู่ครับผม
เป็นบุญบาปจะด้วยกัน
ขอบคุณด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้ ลูกหลาน แม่ FC พี่น้องสุขุสุขคนครับ เบิ่งคลิปบ่าวดินมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเด้อครับเด้อ ตกแม่ๆเอ้ยสิบ่ได้กินมันบายเข่าบ่ครับ
นะใส่ก่อน
ปาด ผลอวบๆเลยพี่น้องครับ เปียกเพิ่นเหลืองซื่อๆครับเพิ่นโดนแดด แต่ว่าหนอเพิ่นยังอ่อนๆอยู่เด้อครับ นั่น ปาดแม่ๆครับ พี่น้อง โง่มางงมาแงง พูดละแม่ๆครับ นั่น บ่าวดินใส่เบิ้ง กอหน่อไม้โจดครับนี่แมนเบิดครับ มันมีเห็ดปวกลักออกบ่ บ่าวโตไปใส่นอ ปาดนอนนี่พี่น้อง โอ้ยอวบๆเลยครับ ปาดแม่นเห็ดอีหยังครับ นี่แหละสมัยโบราณเนี่ยครับเห็ดอันนี้นะครับ ตอนบ่าวดินน้อยๆพ่อเพิ่นเอาไปเฮ็ดหิ้งพระครับ นี่ สมัยโบราณแห้งดอกใหญ่กว่านี้ครับนี่ลักษณะนี้ครับ พ่อเพิ่นแห้งแล้วนี่ครับเนี่ยเฮ็ดแบบนี้ครับ เพิ่นก็จะแข็งครับพอเพิ่นก็เอาตะปูไปตอกเฮ็ดหิ้งพระใส่แก่กันบูชาดอกไม้ได้ครับ เนี่ย เอาไปตั้งพระพุทธรูปก็ได้ครับ เวลาเพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่เพิ่นจะแข็งโตเลยครับ อ๋อ อวบเลยครับคุณนะ อวบเลยครับแม่ๆครับ นะครับ โอ้ย หนอไม่จังไดมานองามเถอะพี่น้อง กูล่ะครับ หนอโจดเด้อครับนี่ โอ้ย ฟังแต่เสียงหักกับพ่อแห้งแล้วครับ คุณน่ะ คุณ
อุ้ยสองนอน
สวยๆเลยครับหนอโจดครับ หวานจ้วยจ้วย ขอบคุณนะครับ พี่น้อง สวยงามเลยครับ
โอ้ยสองนอนพี่น้อง โอ้ยมางานครับ โอ้ย
พอเดียวครับ หนอโจดครับ พูดนะ อ่อนๆเลยแม่ๆครับ เต็มกระตานี่พี่แกะออกก็บ่ได้หลายหรอกครับ กว่าสิได้พี่น้องเอ้ยกว่าสิได้แต่ละโล2 โล มันมาขึ้นหน่อไม้ไผ่ป่าเด้ครับเนื้อ เพิ่นก็เต็มไปคนละแบบครับนี่ งามๆเลยครับ เต็มกระตามา สวยงามเลย พี่น้องหน่อใหญ่แฮง นี่นะครับ สวดกระตาครับ คุณน่ะ แม่นเบิดครับกอโจด แต่หาสิมีนอบอแค่นั้นล่ะ ห้างหมิ่มห้างบักใหญ่หนึ่ง ตัดยางมาพอ กออะไรพี่น้อง พูดนะ โอ้ย นออะไรครับ ปาด แม่ FC ครับ บ่าวดินมาพอนออะไรกออะไร ก็บ่าวโตครับ คุณนะ โอ้ย นอจังได้มาใหญ่แท้พูดนะ นี่นอนึงพี่น้อง โอ้ย กอไหลครับนอไหล กอไหลด้วยนี่พี่น้องครับ บ่แม่นนอโจดด้วยครับ คุณน่ะ นอบักใหญ่เลยครับ สวยงามเลยครับ ได้นอโจดก็เอานอไร โขมอุ้ย พี่น้องผม คุณน่ะ อุ้ย จังไดมาใหญ่เถอะพี่น้องนอไรนอโจดครับอันนี้นอไรครับ มาพ่อดงเพิ่นก็คักตัวนี้ครับ แม่ นอไรสวยๆเลยครับ นี่นะครับ ไล่มดขั้นออกก่อนนะพี่น้อง คุณนะครับ ปาด นอไรจังไดมางามแท้ครับแม่แม่ FC ครับ คุณน่ะ สวยๆเลยครับ หาไปหามาหานอโจดกระเบาโตมาพอดงนอไรครับพี่นี่ คนเป็นว่าเขามากครับ แม่ครับ นี่ครับ ปาด สวยงามเลยครับ สามแล้ว โอ้ อยู่ข้างในผีแม่ครับเอาได้ปุ๊บครับ ปาด สวยๆเลยครับพี่น้องครับ คุณ โอ้ มาโผดมาโผดครับหน่อไม้ไร่ครับ สุดยอดครับ คุณนะหน่อไร่ครับ สวดกระตา สวดกระตาเลยบ่าวตัว คุณนะพี่น้อง ตกหมานครับ คุณนะ นอไลนอโจดนอนนะนาบย่อยสดสด โอ้ย หล่นกระตาแม่แม่เอ๋ย สุดยอดเลยครับ เต็มกระตาสวดจุ่มบุ่มครับแม่แม่ FC ครับ พี่น้องป้องปายเอ้ย หาทางออกก็เบาตัว บ่ทันได้อยู่ครับ ตอนเขามาผัดบูเออเออฟาวเลียนเขามา มาตอนออกไปบ่าเนี่ย จะบ่ได้เบิ่งหม้อหาบ่าวดินกับบ่าวโตบ่ครับมื้อนี้
เอาเด้อ ไปเป็นลาย
มา พอเฮ็ดปวกก็สิได้ถิ่มกระตาแล่นพุ่นแล้ว
ยันบ่เอาไปทั้งหมดขนาด ท่านบอกให้ปวกยันบ่เอาอยู่ยันเอาไว้มื้อหน้าอยู่
พอดีละเท่าเบ่ หาทางออกพี่น้อง โอ้ย หาทางออกบ่ได้ของเขี้ยลมปากคาบนี่ตีน สุดยาก ย่างออกไปหารถครับ ชมผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวดินกับบ่าวโตครับ เสาร์ของวันที่ 22 สิงหาคมครับ พุ่นล่ะ หน่อไร่หน่อโจดอยู่ข้างล่างมาพ้อหมุนไปหมุนมาพ้อหน่อไร่กับบ่าวโตครับ สามสี่กอเต็มตาเลยครับ พุ่นน่ะ มีแต่อลังการหน่อไม้ไร่หน่อไม้โจดครับ สิพากันกลับแล้วพี่น้อง นี่ หน่อไร่จังได้มาใหญ่แท้พุ่นน่ะ เอ้ย แกงแซ่บๆหวานๆครับพี่น้องครับ ผม ครับผม บ่าวดินกับบ่าวโตกะสิกลับแล้วครับ มื้อนี้ได้หน่อไม้เต็มกระตาเนาะบ่าวโต พุ่นน่ะพี่น้อง
เต็มครับ หมดหม้อกอครับพี่น้อง
ทั้งหน่อไร่หน่อโจดครับ พากันหาหน่อโจดละหมุนลงป่าเข้าไปพ้อกอไร่ครับ เบิ่งแหน่มีแต่หน่อใหญ่ๆพี่น้อง
จังว่าได้เต็มกระตาแล้วเลยวะ อย่าฝ่าวพ้อเด้อ เห็ดปวกเลยวะ เดี๋ยว
ครับ หน่อไม้ไร่เด้ครับแม่ๆครับนี่
ครับ มีแต่หน่อใหญ่ครับ
สุดยอดเลยครับ หน่อไร่ครับ
ใหญ่คือผู้หา
เออ ใหญ่ซ้ำคนหานี่นะครับ
คนหาก็ใหญ่บ่ใหญ่แล้วชื่อโต
ครับผม ขอบคุณ ขอบคุณกำลังใจครับจากแม่ๆ
ครับ
FC ทุกๆหม่อง ทุกๆบ่อน ทุกๆภาค ทุกๆจังหวัดครับ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ แม่ๆทางฝั่งลาว เอ่ยอ้ายชายหญิง พ่อแม่พี่น้องที่จากถิ่นฐานบ้านเกิดไปสู่ชีวิตทางต่างแดนครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับที่เข้ามาเยี่ยมชมบ้านน้อยๆสี่หลังนะครับ ฮอยดินถิ่นอีสาน บ่าวโตอีสานบ้านเฮา
ครับ
ครับ บ่าวบอยแดนดินอีสาน สาวเมฆอีสานพาเลาะครับ ลูกหลานขอบบุญขอบคุณจากใจครับ ขอบคุณสิ่งของ ขอบคุณน้ำใจที่มอบให้ลูกหลาน ขอบคุณคอมเมนต์ที่แสนที่จะอบอุ่นของแม่ๆ FC ตลอดจนพ่อพี่น้องทุกคนครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สู่ผู้สู่คนครับ ความทุกข์อย่าสู่ได้ ความเจ็บไข้อย่าสู่มี ให้มีแต่ความสุขสวัสดีมีชัยตลอดไปครับ สวัสดีครับ